Touch it, so
ตอนนี้น่ารักนะ
เอ๊ะ
แต่พอโตมานะ
เป็นยังไงพี่ฝัน
โอ้โห ไม่อยากเลี้ยงละ
ทำไมอยากกิน
อยากกิน
One, two, three, it's SkylerTV.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง SkylerTV ครับ อย่าลืมกดตรงนี้ครับ
อุ้ยสกายเลอร์ลูกอะไรเนี่ย ลูกเจี๊ยบเปล่า ลูกไก่
Put it good. Put your
ด้านนี้ลูกเป็ดค่ะ
They won't sit in your hand. They'll jump out.
นี่ ตอนนี้เราอยู่กับช่อง SkylerTV นะคะสกายเลอร์มาฟาร์มใช่ไหม
มาฟาร์ม
มา เลี้ยง
Can we have a baby chicken?
ลูก ลูกเจี๊ยบแล้วก็ลูก ลูกเป็ดลูกลูกเจี๊ยบนะคะ นี่
Oh, mommy, this makes me
น่ารักไหม
แม่ครับ
ครับ
Can we go to the pet store and buy a baby chicken?
อยากได้ อยาก
Baby chickens turn into
อยากได้ อยากได้ อยากได้ลูกเจี๊ยบไปเลี้ยง นี่ดูสกายเลอร์ดิ น่ารักจังเลยอ่ะ แกแล้วลองลองจับดิกลัวไหมแกแล้วกลัวไหม
จับก่อนนะมันบินนะ
ไม่ ไม่กลัว
กลัวไหมโอ้ยดูดิ
They do poop everywhere though.
ลูกเป็ดนะคะ
So cute. เหมือนคัพเค้กเลยอ่ะ
อยากเลี้ยงไหม ขนนุ่มไหม
คนนุ่มเหมือนคัพเค้กเลยอ่ะ
ตอนนี้น่ารักนะ แต่พอโตมานะ
เป็นยังไงพี่ฝัน
โอ้โห ไม่อยากเลี้ยงละ
ทำไมอยากกิน
อยากกิน
เขาบอกว่า
จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบด้านหลังนี้นะ
ตัวนี้เงียบมากเลยค่ะ
ใช่มันมีอีก
ระวังระวัง
โอ้เยอะเลย
อุ้ยคุณยายขอบคุณค่ะ อีกเยอะเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะบิน เดี๋ยวจะบิน
ผมจะผมจะ
อุ้ย
จะเอา
ถือ
ผมจะเอา
ผมจะถือ
เป็ด
ผมจะถืออ่ะถืออุ้มตัวไหนอุ้มตัวไหน
ผมจะอุ้ม ผมจะอุ้มครับอย่าอย่าให้ตกนะ
โอ้
อุ้ยระวังตกนะคะ ใครเคยจับลูกเป็ด
Daddy,
ลูกไก่ ลูกเจี๊ยบบ้างคะ นี่ เต็มเลยนะคะ
เดี๋ยว
ปล่อยมันเดินก็ได้ลูก
ปล่อยมันเดินไหมอ่า ลองปล่อยมันเดินสิครับ
แต่ลูกไก่เดินไวมากเดี๋ยวจับไม่ทัน
เออ ลูกไก่ระวัง แต่ลูกเป็ดไม่เป็นไร
ไก่วิ่งวิ่งเร็วมากจุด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 หายไปเลย
เฮ้ย ไปนู่นแล้ว ไปนู่นแล้ว
เป็นดาราแล้วลูกไอ้
He's so cute.
เฮ้
ดุกดิกดุกดิกจะเป็นดาราแล้วค่ะ
ย เป็นดารา
เป็นเข้ากล้องแล้วหนูจะเป็นดารา
เข้ากล้องแล้ว อุ้ยตัวนี้ร้องดังเลย
เป็น
แกแล้วชอบไหมครับ
ชอบอยากได้หนึ่ง
อยากได้ตัวหนึ่ง เอาไปทำอะไรอ่ะ
ไม่มีพวกออกมาฟองเดียวก็เลยไม่มีพวก
ไม่มีพวกเลย ไม่มีเพื่อน
คอกคอกที่แล้วออกมาเก้าตัวเขาโตพร้อมกันเขาลงว่ายน้ำได้แล้วตัวนี้ยังไม่กล้าลงว่ายน้ำออกมา
โอ้โห โอ้
ไม่มีเพื่อน
ตัวเดียวเลย
วายไม่มีเพื่อนอย่างนี้เอาสกายเลอร์ไปเป็นเพื่อนสักคนนะครับ
เออถ้า
โอเคไหมครับ
ถ้าถ้ามีถ้ามีถ้ามีที่ว่ายน้ำ
ก็ได้ใช่ไหม
อันนี้ลูกเป็ดไอ้ส่วนในนั้นมันลูกกระเจี๊ยบลูกลูกไก่
อืมเนี่ยลงลงลงแต่ตัวนี้จะเดินไวใช่ไหมพี่ฝัน
ไว
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราจับไม่ทันใช่ไหม
ตามถ้าถ้าตามแม่เขาเนี่ยหายเข้ากรงป่าลงหญ้า
<laughs>
อืม
เลย
น่ารักจังเลยอ่ะ
คอกที่แล้วได้เก้าฟอง
โอ้ฉี่แล้วฉี่
โอ
ฉี่แล้ว
เก้าตัวลง
้ ชี้ชี้ชี้ใส่มือสกายเลอร์ <laughs> โดน
อะไรนะสกายเลอร์
โดนฉี่ใส่มือสกายเลอร์
น้องฝากรักลูก
ฝากรัก
น้อง
Yo, cute, I'm gonna
ตั้งชื่อสิตั้งชื่อ
ไก่
ตั้งชื่อว่าอะไรคะ
ไก่ตัว เมียมากก็เลยเรียกลูก
His, his name is Jeffrey,
มันซน
เจฟฟี่
Gerald,
โอ้
โอ้
Bob,
โอ้
and
มีบ๊อบด้วย เจฟฟี่บ๊อบ
หนูตั้งเลยอ่ะชื่ออะไรบ้าง
and
กลับมาอีกทีนึงจำไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวอันอันไหนเป็นผู้หญิง
ยังไม่ทราบเลยลูก
ต้องรอ
and
ต้องรอโต
บ๊อบ บ๊อบ
and
and
Miss Chicken.
Chicken
ตรงอันนี้คือ Miss Chicken.
mix chicken
The smallest one is Miss Chicken.
ทำไมอ่ะทำไม cat อ่ะ
ไม่รู้
เป็ดชื่อปลาไอ้เป็ดชื่อแมว
เวลาหนู อยากเรียกว่าคัพเค้ก เวลาดูคิดถึงคัพเค้ก
อืม อ๋อ นุ่มไหม
นุ่มมากเลยค่ะ
นุ่มมากเลยเด็กๆชอบสัตว์นะคะ ชอบเลี้ยงสัตว์
จี
ต้องถูกนะคะ
จีจีจี
อ่ะกล่อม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 น้องไก่
จีจีจี
หลับหน่อยระวังติดดาวนะ
It's a it's a baby dinosaur.
ได้ baby dinosaur แกแล้วร้องเพลงร้องเพลงให้มันฟังหน่อย
Are you a baby dinosaur? Because you look so cute. Are you a baby dinosaur? Because you look so cute.
โอ้เล็กแต่เสียงดังเจ๊บเจ๊บเจ๊บดังกว่าเขาเพื่อน
ใช่ เสียงดังเลย
แม่มัน
ไหนคะแม่มันมาตามลูกมันแล้วลูกไปเอา
อ่าเอาไปคืน
เอาลูกมันคืนแล้วเดี๋ยวมันช้ำมือนะลูกไป
เนี่ยมาดูหน้าแม่เขา
ไหนคะแม่อยู่ไหนคะ
นั่นไงแม่ไก่
เนี่ยหน้าแม่เขา
นี่ไงแม่เขาอยู่นี่เขามาตามลูกเขาแล้วเห็นไหมนู่นนู่นตรงนู้น ไก่เลิกขอบคุณคุณยายก่อนครับ
ครับผม
ขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์ให้สกายเลอร์มา จับเป็ดจับลูกไก่นะคะ
It's so cute, I'm gonna cry.
So cute
Bye bye, Miss Chicken.
<laughs> เก่งมากล้างมือครับ
Okay.
บายค่ะขอบคุณมากนะคะคุณยายขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ